ขอต้อนรับสู่สายบุญ Channel นะครับผมวันนี้มาดู อ่าบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ FC ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ มีทั้งมาขอพงขอพรนะครับ จากองค์ปู่นะครับผม แล้วก็มาทยอยกันมาเรื่อยๆนะฮะ มีหลายคนเลยอ่า อ่าเพิ่งมาก็มีกันเยอะนะครับ <coughs> มาไกลนะมาจากอุบลก็มีนะครับผม ทยอยกันมานะครับ ทั้งมอเตอร์ไซค์ก็มีทั้ง FC หลายอ่าจังหวัดนะครับผม
อ๋อเดินแบบลานปลาเนี่ย เทพเหรอครับขอผ่านหน่อยนะ
บรรยากาศก็ตอนนี้ไม่เงียบแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่เงียบแล้ว
ครับ
เริ่มทยอยๆมาเรื่อยๆจะสังเกตจาก
แสดงว่าพ่อปู่เราดังใหญ่แล้วนะครับพ่อปู่เราดัง
อ่ารถ รถกับ เนี่ย
นะคิดในเรื่องดี
รถจากในบ้านก็มากันเยอะนะครับในบ้าน
เขามาช่วยประชาสัมพันธ์ให้
นะครับผม
เอ่อพ่อปู่ปาริจิตนาคราชเราดังยิ่งขึ้น
<coughs> อืมมาดู ภาพบรรยากาศทางด้านนี้นะฮะ <coughs> มีมา
บอกว่ามันไม่ได้
กันเยอะเลยนะครับโอ้จอดฝั่งนู้นก็เยอะนะฮะ
นะครับ เขามีการกำหนดวันไว้นะครับ คุณต้องบอกว่าวันนี้ครับแอดอดิซอสกดไลค์ให้แล้วครับนะครับ
ก็จะมียูทูบเบอร์นะครับ
ท่านเด้อ
ยายลองนะเขาคอยต้อนรับ FC อยู่ทางโน้นนะครับผม
น้องงานนะครับลุงป้าได้รางวัล ทั้งสอง คนเลยค่ะนะครับก็แสดงความยินดีกับคุณป้านะครับ
FC ก็จะมาเรื่อยๆก็จะ ยายลองนะฮะ
นะฮะ
ตอนคอยต้อนรับอยู่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมแล้วก็มีช่องยูทูบเบอร์หลายช่องนะฮะ
ผมก็เชื่อว่าต่อไป อาจจะมีวัดที่
อ่า
ห่างไกลความเจริญหรือวัดที่เขาอยากจะร่วม
อยู่มุมนั้นนะฮะ แต่ละคนมาก็มาถ่ายรูปกับ องค์ปู่นะฮะ มาเดินทางมาไกลนะครับผม ก็ธรรมดานะครับอยากถ่ายรูปขององค์ปู่ ตอนนี้ครับบรรยากาศในนี้นะนี่ก็คือใกล้เที่ยงแล้วนะใกล้เที่ยงแล้ว ก็กลายเป็นเยอะมากนะเยอะเยอะมาก
โอ้ผมนึกว่ามันไม่ได้ขาย
<laughs> เราเรียกว่าเราถือมาเล่นๆเนาะ
ใส่ถุงไปแล้วก็ใส่ถุงกลับเข้าบ้าน
เออ ครับ โอเคนะครับขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ กับบรรยากาศที่หน้าบ้านลุงนะครับผมวันนี้
โอ้มันจะวันธรรมดามันยาก
ใช่ FC ก็ได้หยอดกันมาเรื่อยๆนะครับ
ถ้าวัน
ขอบคุณมากนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมขอบคุณมากนะครับ
คนไม่ค่อยมาไง